โอ้รับเข้าอีกหนึ่งคันครับ Honda CRV สตาร์ทไม่ติดยกมาครับ ลอง เอาสตาร์ทให้หน่อยครับสตาร์ท เครื่องให้หน่อย ครับ นะ พ่อดับก่อน สตาร์ทเลย น้ำมันไม่มาแล้วนะ สตาร์ทเลย สตาร์ทเลย น้ำมันไม่ไหลพ่อ พอเปิดสวิตช์ครั้งแรกก็ไหลแต่ว่าสตาร์ท แล้วก็ไม่ทำพอแล้วครับดับเลย ปิดสวิตช์เลยครับ
นะ
ปิดสวิตช์เลย เดี๋ยวมารื้อปั๊มติ๊ก เนี่ยปั๊มติ๊กอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะ Honda CRV 03 ต้องยกเบาะขึ้นแล้วก็ เปิด ฝา สภาพน่าจะไม่เคยเปลี่ยนมั้งเนี่ย ติดรถเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมติดรถเลยมั้งเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ไม่เคย
ดูสภาพ
ก็เคยเปลี่ยนที่ไหนล่ะต้องใช้อย่างเดียวก็แค่ 130,000ก็เห็นอยู่
โอ้ ใช้ คุ้มแล้ว ตัวนี้ไม่ติด
คุ้มอะไรอ่ะ
คุ้มแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเป่าฝุ่นออกก่อนเดี๋ยวมาถอดน็อต นี่ครับถอดออกมาแล้ว กับปั๊มติ๊กดูสภาพ เนี่ยดูสภาพกอง อันนี้ตั้งแต่ติดรถเลยนะ ติดรถเลย เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มติ๊ก ใหม่ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์เลขไมล์เท่าไหร่
130,000กว่า
130,000กุญแจอยู่ไหนล่ะครับกุญแจ เลขไมล์130,000ตั้งแต่ติดรถเลยเนี่ย
ใช้น้อยอ่ะไม่ได้ใช้เยอะอ่ะ ซ่อมได้หรือเปล่า
ซ่อมไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนของเดนโซ่โอเคครับเดี๋ยวสั่งของ ครับอะไรแล้วครับ วันนี้ปั๊มติ๊กใหม่ แต่ไม่ใช่แท้นะครับลูกค้าไม่เอาแท้ วันนี้กอง ใส่กองเดิม แล้วมีเพิ่มกรองอากาศ ดูสภาพกรองอากาศ ตัวนี้ก็ไม่แท้ครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบครับ
เหลือน็อตอีก3ตัวใช่ไหม
เหลือน็อตยังไม่ได้ใส่นี่ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ไงเดี๋ยวลองไปเปิดสวิตช์ดูเดี๋ยวก่อนนะ
สตาร์ทเหรอ
โอเคใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เปิดสวิตช์เฉยๆเหรอ
เดี๋ยวบอกให้เปิดค่อยเปิด โอเคตัวนี้ประกอบปั๊มติ๊กเสร็จแล้ว มาดูกันว่าน้ำมันมาไหม เปิดสวิตช์เลย ไปเลยครับ โอเคปิด ปิด เปิด น้ำมันมาแล้วสตาร์ทเลยครับ พอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ สตาร์ท พอ กลับมา CRV การที่เปลี่ยนปั๊มติ๊กครับ ปรากฏว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วสตาร์ทไม่ติด ตอนนี้สตาร์ทติดแล้วครับเนาะ โน่สาเหตุมัน กล่องเสียนะครับ อันนี้ปิดแล้ว เมื่อวานไล่น้ำมัน ไม่มา เวลาเปิดสวิตช์ มา เปิดสวิตช์น้ำมันมา มันมาเวลาสตาร์ทไม่มานะครับ เนี่ยกล่อง CRV ไว้เนี่ย เพราะว่าอีโม มันเสีย มันก็เลยสั่ง ล็อก ไม่จ่ายน้ำมันนะ เนี่ย ติดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นดีเลย์ ตัวนี้ก็ไล่ดีเลย์ตัวนี้จะเป็นดีเลย์ปั๊มติ๊ก เมื่อวานก็ไล่แล้วก็ ดีเลย์ไม่เสีย ก็เลยถอดไปถอดกล่องซ่อม แล้วก็เพิ่งมาใส่ ก็สตาร์ทติดเลยครับ เสร็จแล้ว ฮะ เย้เรียบร้อย